You know what? รู้หรือไม่
โอเค you know what อีกหนึ่งประเด็นนะฮะ เฮ้ย เพิ่งได้ข่าวมา <laughs> ต้องบอกชื่อแหล่งข่าวปะแหล่งข่าวบอกมาว่ามีนักเรียนของเราหนึ่งคน หรือว่าผู้ชมของเราหนึ่งคน Nut Flower เขาได้งานแล้วหลังจากแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ หางานแบบเขาเรียกว่าช่วงแบบหางานอะมันจะมีอีกหนึ่งคำนะเขาเรียกว่าเนี่ยเดี๋ยวนะเขียนหน้าหนึ่ง job hunt job hunt job hunt ก็คือแบบว่า hunt ตรงนี้คือเขาเรียกว่าไล่ล่าไล่ล่า job hunt ก็คือการสมัครงานแบบไม่ใช่สมัครงานแบบธรรมดาแบบว่าต้องแบบไปไล่ล่าหางานต้องแบบมีการบุกสมบันคือหมายว่ามีการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับว่าหางานกันแบบเยอะๆเลยอ่ะแบบเยอะๆเลยเพื่อแบบไล่ล่าหางานเขาถึงใช้ว่า job hunt ถ้าเกิดเป็นบุคคลจำได้ป่าวว่าถ้าเกิดเป็นบุคคลเนี่ยเวลาเราเติม er หรือเอ er หรือ or เนี่ยเป็นก็จะกลายเป็นมันจะกลายเป็น noun เป็น noun ที่เป็นคนหรือว่าเป็นสิ่งของ job hunter ก็คือว่าคุณอะเป็น job hunter คือคนที่ไปสมัครงานก็คือ job hunter นั่นเองนะฮะแต่ประเด็นที่จะบอกในคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ job hunt แต่เป็นเรื่องของเฮ้ยเขาเพิ่งได้งานเป็นครูแล้วไหนแล้วก็แหล่งข่าวมาบอกมาว่า เป็นโรงเรียนมัธยมเก่าหมายถึงมัธยมที่ผมจบมาด้วยนะฮะแหมแล้วไม่ยอมบอกนะ ถ้าเกิดใช่อย่างนั้นจริงๆ เดี๋ยวจะแฉ่งให้ Nut Flower เตรียมตัวรับได้เลยของเดี๋ยวนะผินคลิปไปแล้วเวลาจะพูดแสดงความยินดีแบบยินดีด้วยนะอะไรเงี้ยพูดยังไงฮะ Congratulations อ่ะพูดแบบนี้ครับ Congratulations อย่าลืมนะคำว่า congratulations โดยปกติแล้วนะครับ เขาจะใส่ s ด้วย อย่าลืม อันนี้ไม่ได้ลืมนะ อันนี้ตั้งใจแบบจะให้เห็นอะไรเงี้ย อย่าลืมสำคัญมาก congratulations ก็คือยินดีด้วย อย่าลืมตัว s นะครับ ตัว s สำคัญมาก เราต้องใส่ด้วย congratulations หรือจะใส่เป็นตัวย่อพูดได้อีกแบบหนึ่งนะครับ พูดได้แบบหนึ่งให้มันสั้นกว่านี้หน่อยคือ แบบว่าไม่เป็นทางการมากมากเท่าอันนี้ ก็คือ congrats แต่ว่าตัว s ยังอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะใส่ตัว s ด้วยนะฮะ congrats และ congratulations congrats congratulations ใช้ยังไง หน้าตาเหมือนปะ แล้วก็มีนิดนึง มีลักยิ้มอยู่ข้างเนี้ย ก็เลยใส่ให้มันเหมือนนะ เออ ส่วนใหญ่ไอ้รูปเนี้ยมันจะอยู่ในกระดาษที่ตรวจ essay ของนักเรียนนะครับ ทุกคนที่เห็นมาก็นะ อ่านผิดตั้งนานนะอ้าว ก็จะได้รู้ไงเนี่ยถึงได้บอกว่าเป็นประเด็น congratulations จริง ๆ มันก็ไม่ผิดมากแต่ว่าในดิกในอะไรเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะใส่ s ไปด้วย ก็มันเป็นอย่างเงี้ยเนาะก็คือก็ดีที่ได้รู้เนาะเอาเป็นว่าประโยคนี้ใช้ยังไงใช้แบบนี้ Congratulations to Nutflower. Congratulations to you. Congratulations เราต้องมี Congratulations เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปโพสต์ใน Facebook ของ Nut Flower นะฮะ เอาเป็นว่าอันนี้ตกไปนะประเด็นนี้ และนี่คือ congratulations ในช่วงอะไรหมายถึงประเด็น congratulations ในช่วงของ you know what.
You know what? รู้หรือไม่